สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาดูกุหลาบมาโซระค่ะ มาโซระแก๊งมาโซระเนี่ยเราน่าจะซื้อที่ 79 บาทหรือ 75 บาทเนี่ยแหละค่ะ มาโซระมีอยู่2นางนะคะ ต้นนี้บิชอปค่ะ ต้นนี้เรนนี่บูนะคะ ต้นนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอดูดอกก่อน แต่ก็ติดตูมมาแล้วค่ะเพื่อนๆ แก๊งนี้จะเป็นกุหลาบ 45 บาทนะคะ 45 บาท 45 บาทก็ได้ดูดอกชมดอกอยู่นะคะ แต่ก็มีดอกติดต้นตลอดเลยก็คือกุหลาบวาเลนไทน์ค่ะ ดอกดกตลอดเลยวาเลนไทน์ เขาจะบานสะพรั่งตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ วาเลนไทน์กุหลาบน่าปลูกนะคะ พาเพื่อนๆมาดูโซน พื้นที่รกร้างที่เราค่อยๆขยับขยายค่ะ อาจจะยังไม่ 100% นะคะเพื่อนๆ แต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเนาะ ต้นนี้ค่ะ เพื่อนๆ inbox มาบอกว่าน้องชื่อออกุสตาหลุยนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลยบานทนค่ะ บานทนได้หลายวันเลยนะคะ ดูแล้วน่าจะขยายพันธุ์ง่ายด้วยค่ะ เพราะว่าวันพระที่ผ่านมาเนาะ เราก็ตัดไปปักแจกันค่ะ ปรากฏว่าเขายังไม่เหี่ยวเลย แล้วดูถ้าเหมือนรากจะงอกอะค่ะเพื่อนๆ ออกุสตาหลุย ช่อนี้เขาเป็นดอกเดี่ยวนะคะ แต่ว่าถ้าช่อไหนสมบูรณ์ก็คือจะออกมาเป็นพวงเลยค่ะ กุหลาบสีสวยนะคะ สีส้มๆพีชค่ะเพื่อนๆ ออกุสตาหลุย ตอนนี้มาโซระค่ะ ได้ซุ้มมาใหม่แล้วนะคะ จาก Lazada ค่ะ ตอนนี้อีฟลีนค่ะเพื่อนๆ พอดีมันมีโปรโมชั่นเนาะ 11 11 4 ชิ้นค่ะ ซุ้ม 4 ชิ้น ประมาณ 740 บาทค่ะ ก็ตกอันละ 180 กว่าบาทนะคะ ไม่ถึง 200 ก็เลยไม่มีซุ้ม 180 ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจัดโปรเฉพาะ 150 เซน ตัวนี้ Jubilee Celebration ค่ะ ติดตูมแล้วนะ ต้นนี้ไม่แน่ใจค่ะเพื่อนๆต้องรอให้เขาออกดอกก่อนแล้วเราค่อยจะมา search ดู ต้นนี้ Heritage ค่ะ Heritage ก็มียอดแดงๆกิ่งแดงๆแล้ว ต้นนี้นะคะอับราฮัมดาร์บี้ค่ะ รกนิดนึงนะคะ ก็พยายามเคลียร์ค่ะ ค่อยๆทำเนาะไม่ค่อยมีเวลา อับราฮัมดาร์บี้ค่ะ ต้นนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอให้เขามีดอกต้องรอดูดอกเขาก่อน อันนี้เดซี่หรือมาร์กาเร็ตนี่แหละค่ะเพื่อนๆเราก็จำไม่ได้ ซื้อ ที่เขาเป็น ขายเป็นชุดนะคะ ต้นนี้นะคะ โนวาริสหรือว่าโพไซดอนนะคะ ก็มียอดแดงๆตุมๆแล้วนะคะ เบียทิสค่ะใกล้บานแล้ว เบียทิสค่ะ กุหลาบเจ้าสาว จากค่ายลุงเดวิดนะคะ เบียทิส จูเลียตค่ะเพื่อนๆเขาบอกว่าจูเลียตปลูกยาก เราลองมาปลูกแล้วก็โอเคค่ะเป็นกุหลาบที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะคะ โซนนั้นจะเป็นโซนกุหลาบคุณแม่เอ้ยไม่ใช่กุหลาบสิพูดผิดทุเรียนคุณแม่ค่ะ คาดว่าคุณแม่น่าจะมีปมน่าจะมี โครงการปลูกพืชผักสวนครัวต่อนะคะ อันนี้ ชัวเอเอ้ยไม่ใช่ชัวเอมเมอแรงเดลากาเลตค่ะ ต้นนี้นะคะ Lady of Charlotte ค่ะ บานทนบานนานตลอดกาลนะคะ Traditional Home 2004 ค่ะ 3 อาทิตย์แล้วนะคะ น้องยังคงบานอยู่ ไม่มีวี่แววทีท่าจะโรยเลยนะคะอ๋อแต่ว่าดอกนี้ก็คงใกล้โรยละ เนี่ยค่ะ Traditional Home 2004 เป็นกุหลาบที่คุ้มค่ามากเลยค่ะ เวลาเขาแข็งแรงเนาะเขาก็จะมีดอกให้ตลอดเลย รอบดอกก็ค่อนข้างเร็วนะคะ เลเชียนบูค่ะบานแล้วค่ะ เลอเชียนบู เนี่ยค่ะ ติดตูมเต็มเลยนะ เวลาเขาบานพร้อมกันนะคะ เขาจะบานสะพรั่ง เลอเชียนบูเป็นกุหลาบที่ดอกค่อนข้างดกนะคะ อุ้ยรอบนี้ออกสีม่วงเลยค่ะเพื่อนๆ เลอเชียนบู เป็นกุหลาบที่ค่อนข้างดกนะคะ เวลาออกดอกเนี่ยเขาจะออกเป็นพวงอะค่ะเพื่อนๆ มีทั้งดอกเดี่ยว แล้วก็ เป็นช่อ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ น้องแคมาแตงเราก็โดนหนอนกินนะคะ ใบพรุนเลยนะคะ ซากุระทาคุมิก็โรยแล้วค่ะ น้องคนนี้เบียงเวนูค่ะ โรยไปแล้วค่ะ แต่ว่าเขาแตก ยอดมาใหม่เยอะเลยนะคะ ชาดาวิน ชาดาวิน ตัวนี้น้องหนูหน้าลายค่ะ น้องแคนดี้ หรือว่าน้องอเมริกันเมจิกค่ะ ต้นนี้ คินดาบูค่ะ คินดาบูก็ใกล้บานแล้วนะคะ มีสีม่วงๆให้เห็นแล้วนะคะ คินดาบู คินดาบู คินดาบูเนี่ยเขาเป็นกุหลาบที่แบบสีม่วงเลยนะคะ ม่วงชัดเจนมากเลย น้องมองเคอค่ะ ก็ติดตูมเต็มเลย มองเคอเขาก็จะมีดอกตลอดนะคะ ดกบ้างไม่ดกบ้าง แต่ก็มีดอกให้ชมตลอดเลย ด้านล่างนี่ก็จะเป็น วาเลนไทน์ค่ะ นี่ค่ะน้องมองเคอ กุหลาบสีชมพูนม รอบนี้ดอกค่อนข้างโอเคเลยนะคะ สีชมพูหวานเชียว ดูสิ ย้อนแสงนิดนึงนะคะ ด้านบนก็ติดตูมแล้วค่ะ น้องมองเคอ เดี๋ยวพาเพื่อนๆข้ามมาดูฝั่งนี้นะคะ เวียนหัวนิดนึงนะคะ บูริเวอร์ค่ะ รอบนี้ดกนะคะ บูริเวอร์ เนี่ยค่ะ 1 ดอก 2 ดอก 3 ดอก 4 ดอก 5 ดอก 6 ดอก 7 ดอก เราเรียกว่าแก๊งซูโม่ค่ะ เพราะว่ากระถางเขาค่อนข้างใหญ่ ดกนะคะรอบนี้ กุหลาบยายทาค่ะ เขาบอกว่าซานตาเฟ่ค่ะ เราก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะคะ แต่ Google เขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ มีดอกให้ตลอดเลยนะ 1 ดอก 2 ดอก 3 ดอก 4 ดอก 5 ดอก 6 7 กำลังเป็นตาดอกค่ะ <sighs> หนอนเจาะหมดเลย น้องมูนสโตนแล้วค่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ พรุนเลยค่ะ พวงไทม์นะคะเพื่อนๆ ก็ยังมีให้ชมนะคะ แต่ก็ร่วงโรยแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยตัดออก เนี่ยค่ะ กล้วยหอมคุณแม่ค่ะ สองแม่ลูกเนาะ คุณแม่จะแบบเน้นไปทางแบบผลไม้ผักพืชที่ทานได้ค่ะ ส่วนลูกสาวก็แบบปลูกดอกไม้ ควีนสิริกิติ์ค่ะ มีดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ น้อง ROE หรือน้องอ้อยเรานะคะ พัฒนาการดีขึ้นนะคะ ปกติมีดอกให้ชม1ดอก รอบนี้มี3ดอกค่ะ ส่วน คอเดสจูบิลี่นะคะ ก็มีช่อดอกอยู่ค่ะ แต่เลดอีเดนค่ะ โรยหมดแล้ว พาเพื่อนๆมาดูน้องอ้อยนะคะ มาปิดคลิปที่น้องอ้อยดีกว่าค่ะ ROE ค่ะ เขาบอกว่าเป็นกุหลาบที่ทำชาได้นะคะ แล้วก็ลองชิมดูนะ รสชาติค่อนข้างดีเลยค่ะ หอม รอบนี้เนาะ ก็พัฒนาการน้องก็ดีขึ้นนะคะ จากเป็นพญาไร้ใบค่ะ แล้วก็มีดอกให้เห็นทีละดอก ตอนนี้เขาก็มีดอก3ดอก ก็พัฒนาการดีขึ้นนะคะ แต่ว่าเราไปดูของช่องพี่ๆเขาเนาะ ที่เขาปลูกลงดินนะคะ ROE สวยมากเลย ออกดอกเป็นพวงเป็นพวงสะพรั่งเลยค่ะ ปลูกกุหลาบเนาะเราก็ต้องให้เวลาเขาอะค่ะ เพราะว่าก็เหมือนเรานี่แหละ เราก็มีช่วงชีวิตที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็ประสบความสำเร็จในชีวิตตอนอายุน้อย บางคนก็ประสบความสำเร็จในชีวิตตอนอายุเยอะอะค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องให้เวลาเขาเนาะในการพัฒนา ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ